ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ มันจะมาพูดถึงอัปเดต หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ กันนะครับ ว่ามีอะไรอัพเข้ามาบ้างนั่นเองนะครับ ก็ง่ายก็คือสรุปอัปเดตนั่นเองนะครับอ่ะมาดูที่อัปเดต log นะครับอ่ะ two new challenge challenging นะฮะอ่ะ Raid added นะฮะ add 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 เออนะฮะอ่ะก็เอ่อตอนนี้มีระบบ raid เข้ามาใหม่แล้วนะครับนี่เลยนะครับ raid พวกนี้นะครับ ก็ระบบ raid ก็น่าจะเหมือนใน All Star นะครับ ไม่ว่าจะเล่นกี่คนนะครับอ่ะก็เลือดมอนก็จะเท่าเดิมนะครับ ก็ที่พี่ไปลงมาเนี่ยก็แม่งเลือดมอนมา wave แรกรอบไปพันสามพันสี่เลยนะครับ ก็ลงคนเดียวไม่ไหวเนาะทำไมจะพูดก็เยอะแยะวะเนี่ยอ่ะนะครับอ่าลงคนเดียวไม่ไหวนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ New Raid นะครับ Unit and Evolution นะครับเอ่อที่รู้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีเจ้าเอเลนที่สามารถ Evo ได้นั่นเองนะครับ Evo ตัวนี้นะ นี่เลยนะครับเอเลนตัวนี้นะอ่ะนี่ตัวนี้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใช้ของอะไร Evo กันบ้างนะครับส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ได้จากของที่ได้จาก raid เออต้องพูดนี้ดีกว่านะครับอ่าแล้วก็ใครที่ Evo ได้แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ Evo เร็วมากนั่นเองนะครับก็อีกแล้วนะขออภัยด้วยนะครับนี่เลยนะครับ จะใช้เป็นซีกนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนนะครับสำหรับซีกอ่าเพราะว่าตอนนี้พี่ยังไม่ได้ลง raid นะครับเราก็ต้องดูต้องรอดูเนาะว่าเกมเนี่ยจะปรับมายังไงนะครับสำหรับเจ้าเอเดนแต่เห็นมีคนหลุดถ่ายมาให้ดูแล้วนะครับ ว่าได้ไม่ใช่ไม่ใช่ได้สิมันมีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะเป็นการ summon นะครับเลือดประมาณ สี่ห้า แสนนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ประมาณ เจ็ด นาทีเนาะค่าอัพมันเป็นล้านเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นไม้พวกนี้น่าจะหายากกันอีกนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้เนาะต่อมานะครับเรื่องของ raid นะครับนี่เลยอ่ะ raid random โดยดีนะฮะโอ้ลิ้นพัน raid randomly นะครับอ่ะดอลลิ่งดูเดย์ฮะโอ้โหไปหมดแล้วลิ้นนะฮะขออภัยด้วยนะครับอ่ะนี่เลย นี่นะครับสำหรับ raid นะครับมันก็จะสุ่มนะครับว่าอันไหนมาเนาะก็อาจจะมาซ้ำหรืออีกอันหนึ่งจะมานะครับอ่ะเอ่อ raid ตอนนี้มีสอง raid นะครับจะเป็น raid ของนารูโตะกับเอ่อ raid ของ เจ้าเอ่อไททันนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น raid ของนารูโตะหรือเปล่านะครับแต่ที่เห็นมันเป็นตามปกเนาะปกช่องเออไม่ใช่ปกช่องสิปกเกมนะครับปกของเกมหรือว่าปกของ map เนี่ยจะเป็นเรื่องของนารูโตะที่เป็นร่างสัตว์หางกับเป็นไททันนั่นเองนะครับอ่ะก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะต่อมานะครับ New World Coming Soon นะครับในอัปเดต สองจุดศูนย์ นะครับก็จะมี New World มานั่นเองนะครับก็คือโลกต่อไปนะครับอันนี้ก็ลองเพลกันได้เลยนะครับลองเพลกันได้เลยอาจจะมีตัวหรือว่ามีของให้มาเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับ Banner Tier นะครับได้เพิ่มเข้ามานะครับเพิ่ม Banner Tier เข้ามา Banner Tier คืออะไรนะครับมันจะมีทั้งหมดสอง tier เรียกสาม tier แล้วกันเพราะมันมี tier ศูนย์ด้วยนั่นเองนะครับ tier ศูนย์เนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะครับหรือว่า เหมือนคนที่ยังไม่เคยสุ่มหรือว่าอะไรนะครับไม่แน่ใจสำหรับตรงนี้นะครับก็อย่างที่เขาได้บอกนะครับสำหรับ banner tier นะครับอ่ะสำหรับคนที่อ่ะมีที่เพิ่งสมัครเข้ามานะครับอ่ะเรื่อง banner เนี่ย คนที่เพิ่งสมัครนะครับ banner tier จะอยู่ที่ tier ศูนย์เนาะอ่ะสิ่งที่จะสุ่มได้นะครับในนั้นก็จะไม่สามารถสุ่มได้เป็นตัว shiny กับตัวลับจำสุ่มไม่ได้นั่นเองนะครับอ่าต่อมาเป็น tier ที่หนึ่งนะครับถ้าเป็น tier หนึ่งเนี่ยจะสามารถสุ่มเป็น shiny ได้แต่ว่าไม่สามารถสุ่มหา secret หรือว่าเจ้าลูลุสได้นั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับ tier สองก็คือ tier สูงสุดอ่าหรือว่า tier ที่พี่อยู่ตอนนี้นะครับก็คือ เอ่อจะสุ่มได้ตัวปกตินะครับก็เหมือนตู้ปกติเลยนะครับที่เป็น tier สองตัวนี้เนาะไม่ได้เพิ่มการออก mythic หรืออะไรนะครับแค่ปรับให้มัน หาของได้ยากขึ้นสำหรับพวกสมัครหรือว่าปั๊มไอดีนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> นะครับอ่ะแล้วก็นะครับ ต่อมานะครับในอัปเดตต่อมานะครับไม่ใช่อัปเดตสิอัปเดตหัวข้อต่อมาอ่ะหัวข้ออัปเดตต่อมาพูดอะไรดีวะเนี่ยอ่ะนี่นะครับ add ability to remove shiny from unique นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ shiny from unique คืออะไรนี่นะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าตัวที่พี่มีเนี่ยไม่ค่อยเป็น shiny เลยนะครับจะเป็นตัวธรรมดาหมดเลยเนาะ นะครับนี่เลยประมาณนี้นะครับอ่าเรื่องเอสก็ฟาร์มกันหูตาเหลือกนะครับตอนนี้เวลอยู่ที่เก้าสิบสองแล้วเนาะ นะครับเรื่องลูฟี่นี่นะครับสำหรับคนที่เอ่ออยากเอ่ออยากรู้นะครับว่า shard ตัวนี้แลกตรงไหนนะครับก็คือแลกจากตัวลูฟี่ตัวนี้เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะปุ๊บแลกปุ๊บก็จะได้เป็น S มานี่นี่นะครับตอนนี้ก็ เอ่อพี่ได้ทำการแลกไปนี่ครับห้าเอ่อกี่ตัวแล้วเนี่ย ห้าตัวแล้วนะครับอ่ะก็ ไม่รู้จะแลกมาทำไมนะครับอ่ะก็ลง Infinity ด่านท้ายเยอะมากนะครับทาง quest รายวันก็คือได้ Infinity ก็พอแล้วนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวลองสุ่มให้ได้นารูโตะเนาะเป็นระดับแรกนะครับเผื่อจะได้ดูข้อมูลตัว Evo นั่นเองครับเห็นมันเป็นรูปนารูโตะแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่นารูโตะตัวนี้ที่เป็นร่าง Evo หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปดูนั่นเองนะครับอย่านะอย่า mythic มานะโอเค อ่ะไม่แน่ใจว่า Evo ของนารูโตะต้องใช้ขั้นไหนนะครับแต่น่าจะขั้นนี้แหละนะครับขั้นที่เป็นร่าง rare หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นตัวที่ drop จาก raid เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวดูกันเลยนะ นี่เลยนะครับปุ๊บอ่ะโอเคนะครับสำหรับเจ้านารูโตะน่าจะเป็นเอ่อตัวที่ drop จาก raid เท่านั้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวอีกเอ่อรอรอรอ raid มานะครับเพื่อนก็น่าจะขึ้น stream แล้วประมาณบ่ายสามนะครับลง raid กันเนาะ อ่ะสำหรับเรื่องลง raid น่าจะลงได้ครั้งเดียวนะครับลงได้ครั้งเดียวพอลงอีกรอบนึงน่าจะไม่ได้ของหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจหรือว่าเป็นแค่ challenge ก็ไม่รู้นะครับแต่ในนี้มันเป็นบอก challenge นะครับ challenging raid นะครับก็คือ raid ตัวนี้นะครับไม่แน่ก็น่าจะลงได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะช่างมันนะครับเพราะอันนี้พี่ยังไม่เคยลองอ่าแล้วก็ยังตอนที่มันมาตอนที่มันมาเนี่ยหลับนะครับแล้วก็ไม่มีคนลงด้วยนั่นเองนะครับอ่าโอเคส่วน more bug fix and balance change นะครับบวก improvement อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับก็ เอ่อคำเป็นเหมือน Anime Fighter เลยนะครับสำหรับแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็ใครที่อยากให้รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับตอนนี้ก็สุ่มหาแชงคูดอยู่นะครับแต่ว่าโดนไป สองสามหมื่นแล้วก็ยังไม่ได้ก็ช่างมันนะครับก็น่าจะไม่ได้ทำการสุ่มหาแชงคูดอ่ะแล้วก็รออัปเดต สองจุดศูนย์จุดศูนย์ ไปเลยครับ สำหรับอัปเดตหน้าน่าจะมาช่วง เดือนไม่ใช่เดือนหน้าสิเอ้ยน่าจะช่วงเดือนหน้าเออถูกแล้วนะครับอีกเจ็ดวันนะครับน่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับไม่ก็สองอาทิตย์เนาะก็รอดูเกมประกาศอัปเดตนะครับไม่แน่อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็มีโค้ดหนึ่งนะครับลืมบอกเลยนะครับมีโค้ดหนึ่งนะครับมีโค้ดหนึ่งที่เอ่อเขาแจกมานะครับเป็น first raid เนาะเป็น raid raid แรกนะครับอ่าก็ไม่รู้จะได้อะไรบ้างน่าจะเป็นได้เป็น ticket เนาะเดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันก่อนละกันนะครับก็ โอ้โหคนได้ใช้นี่กันเต็มเลยนะช่างมันนะครับไม่ใช่เราเนาะอ่ะปุ๊บ อ่าได้เพชรมานะครับเมื่อกี้ได้เพชรน่าจะสองร้อยหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ได้อย่างอื่นเลยนอกจากเพชรอ่ะ อ่ะอ่ะแล้วก็เรื่อง raid นะครับอ่ะการซื้อตั๋วมันจะมีตั๋วลง raid อยู่นะครับตั๋วลง raid เนี่ยจะใช้เป็นเงินนะครับใช้เงินได้นะครับใช้เงินนะเอ่อตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเป็น สองพันห้าร้อย เนาะแต่ตอนนี้ปรับลงให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนั่นเองนะครับอ่าสำหรับเรื่องโกเนี่ยหาได้จากไหนบ้างก็หาได้จากการขายตัวละครแล้วก็ลง challenge นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็เขาเอ่อได้ปรับทำการนะครับทำการปรับสิอ่าทำการปรับเรื่องของที่ได้จาก raid นะครับอ่าก็ตอนแรกเนี่ยมันได้ของน้อยมากๆนะครับเขาก็เลยปรับให้มันได้ของเยอะในระดับหนึ่งเพราะว่ามันลงยากมากเลยนะครับสำหรับเรื่อง raid นะครับแล้วก็นั่นนะครับอ่าวิธีการซื้อตั๋วก็เจ้าแชงคูดข้างในเลยนะครับก็จะมีให้ซื้อตั๋วอยู่เนาะข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นกัดหรือเปล่านะครับก็อ่า patch หน้าก็น่าจะมีโลกใหม่เข้ามานะครับโลกใหม่ก็น่าจะแค่เปลี่ยนตู้หรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเพิ่มเรื่องเพชรที่ต้องใช้สุ่มแล้วก็เป็น mythic อะไรอย่างนี้นะครับวันนี้เราเดาเฉยๆนะครับอ่ะก็จะเชื่อจนปักใจเชื่อนะครับอย่าปักใจเชื่อเนาะก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ใช่แอดมินนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ